บ่เป็นหยังดอกไก่ปลอดสารพี่น้อง ดูดะ เมืองหลวงพี่น้องกวนโอ้หยั่ว น้ำหน่อยสดสด สวบเอ้า1 2 3สวัสดีกัน
เอา
พี่น้องเดี๋ยวเอาไหมพี่น้อง เอา2 3 สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกแล้วกับช่องสวบ
สวัสดีครับ
channel
สวบ channel
เอาไหมเอาไหม เอาไหมคัด เอาไหม เอา1 2 3 สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับช่องสวบ
1 2 3 สวัสดีครับ
channel
สวบ channel
สวบ channel
EP ที่
แปะ
ที่8
เขาสิมาเฮ็ดหยังเขาจะเฮ็ดหยังมื้อนี้
ย่างไก่
เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องนี่ไก่เด้อปึ๊บปึ๊บนี่ไก่
หันไก่
อู้ไก่ตกไงเนี่ยพี่น้องไก่ยังไก่ปลา
เข้ามาจากป่า
เพลงตลาดเอา
เอาหาสดๆมา
ใส่เลยเสียบ
อุ้ย
เป็นบ่เนาะป่ะ
ล่องอะไรนี่ยังบ่ทันเรียน
ฮะ
ล่อง
แจ็คดึ
อันนั้นผักเดี๋ยวจะมาแนะนำพี่น้องเดี๋ยวจะมาว่ากัน
งโตเนี่ย
เดี๋ยว บัวเปล่าเดี๋ยวมันบ่
อุ้ย
มัน
เอาสวดให้เลยบ่
เออเอาเลย สู
มันสดใช่ไหม
อุ้ยเดี๋ยวเออ
อุ้ย เออเอาสั่นเอาเดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนย่างนะพี่น้องเอาลาพุ่นเนี่ย ลาแล้วบ่ เดี๋ยวจะเบิ่งตอนย่าง เอาย่างแล้วพี่น้องเพิ่นว่า เปิด10เที่ยแล้วบ่ได้ย่างเลยพะนะ ย่างเป็นย่างแล้วมื้อนี้บวชสวดมนต์หมดแล้วพี่น้องตั้งแต่ฝนไล่เลยแล่นมาล่มก็มีบ่ได้ไทยให้อู้กองงานกองเปียกเอา อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยซอยกันซอยกันเฮา อะไรบ่ สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอีกแล้วครับช่องสวบ channel สวบ channel ครับมื้อนี้ก็พามาเฮ็ดไก่ย่างครับพี่น้องว่าสิเฮ็ดไก่ก้อยขวดก็บ่ได้เฮ็ดเปิดคลิปหลายเทื่อเลยพี่น้องเปิดกับโปรดิวเซอร์สองท่าน บ่ได้จักเทื่อหิวข้าวจน พูดอ่ะ เห็น ข้าวเหนียวได้พี่น้องนี่ เหนื่อยวัดแล้วโอ้ยตายตาย เอาบ่หลายพี่น้องเดี๋ยวจัดการสิกินเลยสีสวบเลยมื้อนี้นี่เจ้าตำมาตาบ้านแล้วเด้อพี่น้องนี่ประมาณหลายชั่วโมงนะครับไก่ก็บ่สุกจักเดียวจักสุกบ่สุกนี่เป็นไงเห็นบ่โปรดิวเซอร์โอ้ยตายตายตายกินบ่สุกก็กินเลยนี่เทใส่แล้วนี่ เอานี่พี่น้องเห็นบ่โฟกัสเด้ออันโปรดิวเซอร์นี่เห็นบ่นี่ มันมีหยังแน่แล้วก็เดี๋ยว สิขึ้นได้เบิ่งครับนี่ขึ้นมาปั๊บนี่ แล้วก็ไอ้ผักแน่เดี๋ยวผักเฮาแนะนำผักก่อนผักมันสิบ่เห็นในเฟรมกล่อง อึ๊บนี่ผักกาด มีผักกาดเนี่ยอิหยังแน่อันสตรอเบอรี่สตอเด้อพี่น้องสตอดิแล้วก็ไอ้ หอมหอมสิหอมเอ้า กระเทียม มีกระเทียมสิหอมใบมะกรูด บ่เห็นมันก็เลยแนะนำบ่ได้พี่น้องเอ้า กินเลยบัดสวบเลยพี่น้อง ผ้าใหญ่เฮ้ย มันแก่เข้าตรงนี้เนี่ยแก่เข้าพี่น้องลืม เฮ้ยลืมมาแก่เข้าพี่น้องเลย ฮ่าคือเก่าพี่น้องสุดน้ำบ่เห็นจักคลิปแล้วสองสามคลิปแล้วพี่น้อง นี่เนี่ยมันสิเหลียวเดี๋ยวมันสิแก่เข้าดิบมาได้ก็กินได้ หอนทองปั๊บ ฮ่ามาพี่น้องบัน มีดก็บ่มีเลยพี่น้องมีแต่อีโต้ใหญ่ มานา กระทงมานามาเอาคนสิงไข่ฝนก็ตกห่ำพุ่นน่ะ ใหญ่ลูกไอ้สั่นเอาเด้อตอนแรก ยังไงล่ะฮะโปรดิวเซอร์ฮะ ขอก่อนเด้อนี่เด้อ อย่าเหลียวเบิ่งจังซั่นสินะ ป๊าดพี่น้องสุกอยู่เด้ล่ะเออเห็นบ่พี่น้อง อ้าย จิ้มน้ำจิ้มได้บัดนี้ อ๋อพี่น้อง พี่น้องกะปีดแล้วเดี๋ยว เขาแห้ง มันเขา ไม่เขาร้ายมือหรอก เป็นมือแล้วพี่น้องไม่เขา มาเพื่องานนี้ เดี๋ยว พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อบริษัท ลืมเอาหายจ้าลืมเอาหาย เอาอันตายปะ
ท้องขาแล้วเนาะ
สองขาไปกัน ขาเดียวจ้าบริษัทเอา อันเดียวให้เพื่อนได้นี่พี่น้อง <laughs> สุกบ่สุกก็กินก่อนเด้อ <laughs> บ่เป็นหยังดอกไก่ปลอดสารพี่น้อง ดูดะ เมืองหลบพี่น้องกวนโอ้หยั่ว น้ำหย่อยสดสด สวบเลยพี่น้องบ้านนี้ หิวเขาอีดีบ่อันนี้บ่ได้อันนี้ที่พี่น้องหิวเขาอันนี้หิวอีดีมาตั้งแต่แล้ว ปักซี ปักซีปักซีเดียวเดียว ไก่ ว่าจะมาสุกกับสุกกันพี่น้อง เห็นป่ะครับพี่น้อง เห็นป่ะไปเถอะ ไอ้เหรอก็เหรอบ้า ลำบากกว่านะกินข้าวพุ่งเลยพี่น้องบัม เว้ยนี่พี่ได้7แล้วนะพี่น้อง7หรือ8 8แล้ว มื้อนี้อุปสรรคหลายพี่น้องว่าสิเฮ็ดคลิปม่วนๆก็บ่ได้เฮ็ดฝนก็ตกแฮง แต่ว่ากันเรื่องครับ ง่ายโลกสั้นก็โอ้ฝนตกค่ำปัญหามาหลายอย่างครับ ไทยกับไทยได้แน่บ่ได้แน่พี่น้องเอ้ย อากาศเพียวๆ น้องไก่ เบิดแล้วบ่
มันเลย ขอปีกได้บ้างขอปีก
ปีก บ้องให้ บ้องให้แล้ว ปีกว่าไหม เอาลูกมือ เพื่อนมาเห็นกันที่ว่าปอบเข่าบ่บักนี้ว่าอีกแล้ว มันหิวแห้งอีดีพี่น้อง ใจหายฝนก็บ่ตกเว้ย ฝนก็บ่ตกนะฝนก็ตกบ่เซา น้อง โอ้ เห็นบ่เห็นกับไม่ว่ากันเด้อครับผม หิวข้าวอีดีนี่ ว่าอยู่โซ่ทิมนะพี่น้องคลิปนี้ อีพี่นี่ ฝากพี่น้อง เป็นกำลังใจให้โอ้ ให้มันฮอด100 ซับ 100 ซับละใกล้100คนติดตามด้วยพี่น้อง ใกล้ฮอดแล้วครับ บ่แน่อาจสิฮอดแล้วมาถึงคลิปนี้เนาะ ตอนนี้มันก็90แล้วเนาะ เอาเดี๋ยว เพิ่นบ่กินหรอกครับเพิ่นเอาให้ซื่อๆ เปิดเป็นสดานเลยเมนูนี่ ทั้งมือทั้งนิ้วแปรเบิด เอาอยู่ปีก
หยุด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 
เอาบ่ปีกมีสุกไงบ่น้อย หรือพ่อล่ะพ่อล่ะบ่ไปซื้อ
เอา
เอายังเอายัง
ปีก
เลิกเลิกเลิก
มันมีแต่แนวอร่อยแท้ๆ อู้พี่น้องอู้ แน่นๆเด้ จะเบาจะเบา อันนี้คือว่าสุกเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าว่ากินเหลือเด้อโอ้ยตายตาย มา
ก็ทนกินเลย
เปิดพิสดารกันเสียมือนี่ ที่จริงว่าเสียวแบบว่า ออกแนวแบบ น่ารักน่ารักนี่พี่น้องคลิปมือนี่ <laughs> ผิดพลาดหลายแนวคักขนาด ขอโทษขออภัยหลายๆครับ เอาโลดพี่น้องอาจจะได้หรือบ่ได้ก็ถ้าได้ก็แสดงว่าเห็นกันเด้อในคลิปนี้ <laughs> ห่อผักกาดจ้าผักกักมวย ต้องไม่ยกไปสองคลิปแล้วบ่พอกัน กินน้ำจิ้ม น้ำสดๆ ใส่ใบบักฮูดพี่น้องใบบักฮูด ผักชีคือเก่าครับ ผักชีคือเก่าผักชีคือเก่าโอ้มาเลยตุ่มเป๊กคักแต่พี่น้องเอ้า นี่ดูละ กินทั้งซี่สวบพี่น้องโอ้อย่าว่ากันเด้ออย่าว่ากันเด้อ สตอจักหน่อยเอาสตอยัดใส่เหนียว นี่สตอ สุดยอด ว่าพี่น้อง ไม่เกินปาก เสียบไม่ดีปะเนาะไปเสียมือเนี่ย <laughs> ลองคลิปเหรอ เสีย ว้าว นี่เนาะไม่ได้ประกาศได้พี่น้องมือ หลักๆว่าผักมันบ่หลายครับ คลิปนี้จะบ่ยาวหรอกพี่น้อง อุปสรรคหลายผลไก่กับบ่ค่อยสุกครับ ไก่ก็อยากกินให้พี่น้องเบิ่งอยากโซ่ให้พี่น้องเฮ้ย อยากลองให้พี่น้องเบิ่งนะ เขาก็เบิดแล้ว <laughs> เหนื่อยเขาก็เหนื่อย ฝนก็ตกขอครับสุดท้ายพี่น้อง ขอลาน้ำมันที่นี่แล้วกลับขออภัยทุกอย่างทุกการกระทำเด้อพี่น้องมือเนี่ยมัน บ่ได้อย่างแรง อาจจะได้อาจจะดีก็บ่จักเนาะ เฮาก็บ่ฮู้เอ้าแต่ละคนมักครับ พี่น้อง อ๋อบ่ได้เอ้าจังซี่ โอ้ จังโอ้ ข่อยมันเฮ็ดไปทั่วแท้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้า เฮ็ดแต่ตัว เขาเหนื่อยว่ามันข้าวเหนียว ว่าบันๆรัวๆ หาทุกคนพี่น้อง นั่นนี่เนาะ ขอบคุณหลายๆครับโอ้ ขอโทษขออภัยครับสวัสดีครับผม